บปใจยานนะเจ้าเราได้ยังไงไอ้เธอเราเข้าพระเยซูเราเราเอาพี่ปอปไปปู่อ่ะพี่ปอบมาพังความกับเราตะปากเลยเออไอ้เธอเราเป็นหมอคุมพี่ปอปนะอออืออืเออค่อยๆไปไเป็นปอบแล้วกว่อนนะเป็นพระซิซอเลยนะค่ะเป็นพระบอสมาเรียนนะ้ำมันามอนนอาออกรอบเมื่อีงสบายสบายดีก่อน bay đi Để... bông không Rồi, Để... thổ thêm một đi nào. Thổ không phải không phải không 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 mò โอ้ยพี่้องเหยยเนาะหมอกวามงซ้ำกองหยอดอยู่เงียงเด้เต่าเงียงเด้เต่าเงียงอ่ฮิตฮบซ้ำกันเด้เราเราข้ามหมอข่าวมหืมรดกินี่แล้วเอาเตัวเทิงมันนเออเตเทิงนะ จ่อจ่อจ่อได้พี่อำเลเยคเห็ดไ้ต้องค้ามดีไว้หาในมะฮองเอาเนี่ย เออพี่น้องเนาะแย่ม,มันมันเงียงเลยมองเัาตั้งเนี่ยมันเงียงมันกรเลยล่มตั <c oughs> ้งหอยมาจากพ่อฮะเป็นยับไม่ออกบ่โอ้จะพ่อมันจะล่มแล้วใช่ฮะอ่าวพี่น้องกลับกลับไทยสบายดีเลยสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอิฟซีกันเบิร์ตสุขุสุขคนพี่น้องเนาะ แตสิอยู่ในและกรต่างประเทศพ right ี wow, <ẫ Mel inda novo> <f ums> ่น <t Roc co Restaurant> ้องเนาะก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวารีอีกแล้วพี่น้องนําพบพอกันคือเก่าลมหมรตะลุมอกยาเอ้เด้ออาเิงมันเด้อยมันสิมันสิเป็นมันหัสดอืมบ่มีไก่เกือแมเนาะยแมหมอก็น้ําแห้งบ่ดนี่โอ โอ้ยหมอนำเงินบ่เลยพี่จิไปหมอนั่นนี่โอ้ยพี่หนมามาตัวเดียวอืมอืมอืมพี่หน่องเลยเนาะกำลังกำลังวาสิพากันครับพี่น้องเลยอ่าบัดอ่าหม้อเข่าหึมรถพี่น้องเลยกินก็ได้ต้าค่อยบอน่ะ siêng bệt quá, chú phi long ơi. ào, lau nước nấm càn, nó vào màu ơi. Go hết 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 <laughs> Ok căng vào đây đó Đôi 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 ai Phá phía lòng này nó Các quần đã phụ thăng một chít cả phía lòng này Ơ một chít khá Ha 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 ha.

กูเลยคุณโจยเรามีลูกชื่อยังลูกชายเราวไปชู่ฮ่าคนละคนละโจยยังเอนร่างเฮือนร่างไม่ไม่ขุนคอยนั้นอยู่บ้านสนุนเฮือนร่างไม่ขุนคอยนะเพราะขุนคอยก็ซื้อหยาบค่อยเราตายแต่ดนแล้วคอกินเหลือใส่แม่นจิ๋วเอาไปเอาไปคนคุก นนกุ้มเนาะโอ้สูบใบไม้กปินเลยใบสูบใบพแโละนะละใ้เ่อียโใบ่้นบีเ่บอ่ไอเถอเราสิเมลแองเกลอไอหน่อยสิมากับเมอเกลอเมาเนี่ยมาไอเถออเไม่พี่ใหญูบมหาไอเถอไม่ไเ้สูบมหาอีกเมโอ้ใบต่ย่างใบจะบอกได้ไหมไอเธอเราเขาพี่ใหญูเราพี เราเอาพี on fort, like, wohl, cả, ่ปอบไปปู่เอาพี่ปอบปรพังความกันเราไต้ปักเฮ้ยเออไอเหอะเราเป็นหมอคุมพี่ปอบนะเออยค่อยๆไปเป็นปอบแล้ว่อยนะเป็นพระซิซอเฮ้ยพระพระบอเฮ้ยมาเด็ดนน้ำมันมาออดวอรมืมอนี่สบายสบายดีก่อนสบายดีเฮ้ยเบิ่งของ เนี่ยถงงามแท้หมดนี่นะถงเป็นไงหนึ่งเหมือนเนาะถงไพ่ไพ่นะอันนี้นตั้งนั่นไงมีแต่เอยมีแต่ข้ามม,ม,มีมีดอีกมีดบ่น,นอ่ะไม่ดีเลยน่นะควาน,นิมูควาน,นิมูอมตอนนั้นนะตอนนั้นนะพวกรอย,ยกพันคอยนะแต่บ้านก็เอาใส่นะอยบักครึ่งพักนั่นควาน,นิมูรอยพันคอยนะคอยหับได้ควาน,นิมูพอเต็มห้าเฮ้ยพอเต็มเล้อยู่เมืองชนอ่เมื่อนี้นะ ไปถามเจ้าหนึ่งเดลยคือว่ามาองไพละมาว่าเจ้ามัต้อนฮับหรอเมื่อที่นี่ไหนอ่าไอ้เถิดว่ามัต้อนฮับก็คือมัวต้อนฮับคือกันแล้เนาะเอ้โหแลันเพาพังความพัวอะไรใช่ปะก็ไม่ใช่พังความคนอื่นเขาแล้วมันสิได้อย่างไงอ่ะไปพังความคนอื่นเขามันก็ไมีเหันบวกจิตตักกินหมดเลเป็นมาแล้วคนอื่นเขาบ่สิเบิ่งแม่นบ่พัวเฮาเองเบิ่งท่านบอกอืออือแล้วจะไปพังความไผเป็นยังคือเป็นยังก็จะเอ่ยคือมัต้อนฮับเพิ่น ขนาดเอือยค่ยขนาดปลาลุงค่อยเบนเขาสนใจค่อยนะเอาแต่เก่าด้วยใช่เจ้าคิดแต่เก่าผมก็ยังโอ้ยแต่เก่านะค่อยเตาลิงจีอยู่นะเวลาเงินเดือนค่อยออกนั้นไปหาเอาน่ะผู้สิตายแล้วนะก็ได้ยักว่าเมื่อบานเมื่อบ้านเมื่อบานพอคุณเขานั้นไตลงพาเฮือนพอคุณเขาจดลุ่อปลาค่อยนะแม่ค่อยก็ซื้อท้าวอนคือกันอื เดี๋ยวนี่เพิ่นไปยูใช้ใช่ไหมเห็น<า>บ่ประกาศลงเฟสนะก้อยเซียนาพัดได้ไรมั่วทุกคนเห็นบ่อือประกาศลงเฟสนะก้อยเซียนานะกะพัวก้อยพันได้เราได้มั่วทุกคนแล้วมันดีบั่วได้สะ่ะเรากินในนี่เนานะเราบ่บดบัได้เราอืออือจีได้ยนง่ข่าวกับพ่อรับซาวโลข่าวพ่อรับสิบโลสามามาหายเมื่อวานนี่บอกว่าข่าวซาวโลภาคนอื่นข่าวนั้นได้เป็นสอบเป็นสอบ ไครมาให้เจ้าเขาหักสกอยนะซิอึดย่างสกอย,ากอยามาเอาอยู่ตรงพุงนะไม่ได้อึดเก่านะเพยมาให้ท่านจะกินนั่นนี่เรื่อครเอาไอ้หน่อยนะ<บ>ไปซีอิ้วแล้วแหละเป็นสอบเป็นสอบเลยเพยมาให้ครับเพยมาให้นึงมาใส่เสื้อสกอตก็ไม่เคยเป็นปอบอีกใ<บ>ส่เสื้อทางพ่อเคอยนะทางพ่อเคอยนั้นยุนฮองเมืองพีนนั้นยุบันสเลอหนอดน,นั้นให้มีแต่พวกคีวิโก้นะ้นคอยไม่ได้ยักโมโหสิสื่อเห็นบอกทางปู่เคยทางเขาทางบ้านคุกเลาะเมืองชนลำบุรีนะก็มีแต่พวกมีเล่ยๆแล้วอ่ะ เีิเขาได้กหลายปู๊อ้าวเงินคอยก็ไปพากไว้พุ่นอยู่พุ่นและอยู่ขลอกพุ่นและกับงัวะเคยน่ะกับลูกสาวเอยเอาผัวน่ะเขายังได้คือเก่านะเงินค่าดอกน่ะน้ำพราแววน้ำพราแววเราถือคุกอยู่กันขันปุ๊บลูกสาวแค้ลูกสาวลูกสาวเอยก็อยู่น้ำเขาพาเต้มบ้านขลอกพุ่นและเออลูกสาวเขาน่ะจักรีเลยลูกสาวเขาน่ะกำลังได้มันซองปีป่ายเลยลูกสาววะ แม่ลูกชายคอยนันยู่น้ำพวัวคอยข้าวบักมีบักบีนะ <Ừ. S 2> วีก็อยู่พกัพกผูกสลาลโนดอยู่เนื้อผูกไก่น <Ừ. S 2> ี้ใช่ไหมันไปเลี้ยงมูบักอันนั้นนะ <Ừ. S 2> เลี้ยงมูน้นเข้าลูกแม่สยันนะฮู้บัลูกชายแม่สยันนะบ้านหนองไตนะฮู <Ừ. S 2> ้บักอะไรจักเด็กแล้วลูกพ่อโจมลูกพ่อโจมตอนนั้นเก็บเอาคอยนันอยู่ อยู่ในดงบานดงหมดนะให้เขขี่รถนะเอาให้เงินเท่าไรละสามสิบหรือสี่สิบพันบเอาให้คอยตอนนั้นนะอ,อ,อยู่ในบานดงหมดนะั้นลูกผู้จมบานประเสริฐบ่ตอนนั้นนะคอ,อยยังใด้ค,คิดเหคือเจ้าเจ้าเมื่อหุ่นหาเวยอ์อยู่เมื่ออยู่เมืม่อไรเขาผูกคอยอเขาว่าคอยเป็นบ่านะเออขาผูกบ่พ่ะอะไรไปผูกไว้น,น,นี่เห็นเห็นบักแมนเขาว่าบักแมนตายฮะยังกวนปีนอยู่บักแมนก็ได้มังเขากลัวคอยได้ผูก แล้วเขาอยู่บ้านกระเอาเซ่ผมจับผัวเขาตอนนั้นแล้วเขาเอาผัวนี่ยังจับอีกแล้ววันนี้ยังจะจับบังเถินมีแต่พัต้ายนี่แล้วเขาสิยองปากวันนี้เออถ้าไปมางครอบครัวคอยเลยเจ้าก็เลยเมื่อตอนนั้นะกันมากกันมากครับเมื่อพักสองคนได้ป่ะเขายังได้เงินวันนี้นะเขาเมื่อกดเอาผัวยังนำพอกสี่พอเอาแหววหกเลาะแล้วชื่อยังเงินคอยเขาไม่ได้ยังกดชื่อ ตอนเคยลงมานั้นรถรถตู้เคยขี่นะเคยเอาห้ยสองแสนเขาเอาเอาทางแวบานดนเสงแล้วเคยลงเคยลงแล้วเขยยางเข้าอะไรยุ้ยโทรลุงเคยไปหาบเงินเขามาช่วงนั้นร้านเอ็ดเขาหายนะเขาแม่โพลิตเอาหายนะร้านเอ็ดร้านหนึ่งแสนเคยลงนะ แต่เขาว่าคอยคลายลูกพี่บ้าตี้ลูกคอยนะคอยสิคลายคอยยัไปไทยนี่คอยเมื่อเอาเงินนายเฮ็ดบัตรนะคอยยังไปได้เซยไทยนะคอยภาษีคิมูพี่สังแ่คอยจะอึดเงินบางคอยจะลงไปลองใจพี่น้องคอยจะสื่อแล้วกอยอย่าสุขิดว่าสมแแม่คนาดกับคอยนะไปแข่งกันเลยแล้วเห็นบ่าวคอยประกาศลงเฟซนะก็ให้พ่อเต็มเสียใจนี่ลองเบิ้งเนาะเออลองเบิ้ง ไปจับละเมืองลูกคอยเขาขุดนกักการยำเมืองสวรรค์นี่พ่ายควบคุมนะ้ำแม่นป่าเพลี่เต็มตำรวจนะ้ำแม่นป่าพังเผาไว้พลเต็มพวกสองคนอ้วนๆนะสุก้อยไปยิงปืนใส่อนั่นลูกปืนนั้นสุก้อยเอาเงินทับกับลูกปืนนั้นยิงใส่ต้นหางตอนนั้นนะ้ำแม่นสวะโอ,อ้เจ้านะ่ยตำรวจนำไปนำสองคนนะอคอยกระพัวคอยบักครึ่งผักนะพี่ช่างคือพระอีกวันก็เลยไปเฮ็ดไปเฮ็ดแนี่ไปเฮ็ด ต่มาที่ทางบ่อเถิดมันบ่วหาย่ัวรักมากเลยรักสิหายไหมจ๊ะเหรอเหยนวะเมื้อป้าได้บ่ียเด้อเห่าก็สิเมื่อคือการทาสิอยู่ยังในนี้มันเป็นเหือนเห่าเอข้นมาเถอะมันลิ้นซื้อเขาเห็นรถจอดไว้ในถนนทางอ๋อแต่ยังกเบึ้งเนาะยังบึ้งมาลิ้นเนาะช่วงนั้นนั้นช่อยมามาไปเกี่ยวข้าวซอยป้าอ่อนนะ เราเราคายทีมเขาจนเบิด์ตนะนี่นี่นี่อสุกอยไปนอนกไกลเถิดนะก็ไปมาใดไปนอนหนึ่งกนเขานะ่ะมึงเจอสุกอยก็นอนกลางเดินนะแล้วไอ้เถนะินนั้นเราเบิ่งเราเบิ่งหยาขัดเกี่ยวเขาแล้วเข่าซ้อมหนึ่งก็มาได้หาตอนอไยเอาบังแมนตําบิดนะั้นเคยสี่ไปหายเขานะ่าในยาปันเอาหายครึ่งสองซินมูเขาคาคั้วยพร้อมแต่ยังชิว่าคอย่ไดีอีกอื อือไปนะครับได้ปะอันนี้ใบอนไ้ปเมื่อปาปลาเมื่อเมื่อเมือียไอ้เธอเราถ่าได้ฮะย่กงกไอ้เธอเราสิเมือยงปุ่งเรานะเราสิเมื่อยังหนุ่มภูมินเออบอกไปเลยอ่าไปเลยไเลยไปเลยไดเลไปเลยไปยไเ้ไเลย เราทดลองเลยเนาะบานเรอ่าบ้านไหเหนงบ้านอเบเคอยู่บ้านพวเลาะเอ่ยไปรวมพิมมาว่าเกนเบิ่งนียันว่าอยูไในยันว่าตาสออยู่ในขู่มาไได้ยังเหี่อกไปเลยไปได้อะไร่ยังไ่ตื่อเลย เรายกจ้เรากดูว่าลูกไพรในีไปให้เขาอเล่เบิ่งลูกเลยบปนกุหลอกเขาไอจีบบางตัหลอกเลยให้เขาเบิ่งมึงดูมันว่าเขาจะจำอะไ้คอยนะคอยเป็นลูกไพนางเครื่องอะไรแต่เขาปล่อยให้คนมายั่วคนเลยนี่นะมายั่วจับคนแล้วว่ะ พวกจับเจอตังหากอีกเาไปเม็นคอยจับเตะหลองเบิ้งลูกคอยนะไปเตะลองเบิ้งลูกลูกมูลูกมาเนี่ยจับลังเบิ้งลูกเขาหูอย่แล้วนี่เห็นบ่เขาทายลงเป็ดนะเวลาเขาจับลงค่อยให้เขาทายละลายหลอกว่าคอยจะตายในคุกอันบ่มีดอกเพราะว่าค่อยบ่มีก็ะดีหยังแต่ว่าคอยขายมาเขาก็เคยขายอยางมาว่างโมมันแตกตื่นมันหายให้ด้อยจางหัวเอ้ามันหยาดเจ้าเนาะงานคึงกุลก็

ใ่ไก่บ้านหนองบัวลาวนะไม่เห็นบาเขายิงทางประตู้นะช่วงนั้นนะซามไม่ลูกนะโอ้ยช่วยไล่ไปเบิ่งนะเพืไปนะฮันไม่เห็นว่ายังเลือดตีนระตูอยู่ฮันนะเขายิงเขายิงแล้วเขาสุกลงนานน้ำมันเขาหดเขาเขาทิ่มเลยคนมัาไปลอกเอาเงินคนนะนะฮัเขาเฮ็ดเงินเขาจอมจ้าปล่อยไปเลยได้ไปได้โอ้ยจักบัวจักดิเอ๋อายังมาเจออยู่ก็ไปข้ามลงเบิ่งอยู่อันหนองบัวลาวน่ะ ไก่ทางบ้านเขานองบัวหน่ยนะมีรองหันเวียนหันหนึ่งนะเขานองบัวหน่ยแล้วมีพิพิาศากอีกหันนะโอ้วกเขาไปเมื่อไรเท่านั้นนะแถวแม่เขาอยู่แถวนาคอกนาคว่างนะเขาซีบเคยไปบอกแถวแก้วคำดอกคำดีนะแถวบ้านโนนทางมีนะเขาไปเมื่อไรไปเมื่อไรแถวบ้านเราเนี่นกันาดแจ้งเบดเนาะไปทุกที่นะสบายเนาะไปทุกที่ทุกเวลา บดกมองเลยมองจุดชุุ้มจักบดได้นเนาะอาอจุดุก้ห้บ้านเพาเขามแล้วแต่พอเสร็จเ,เบียดคุณปูกมาลองแข<อ>ไป,ปอยู่หมแล้วอือเขตบ้านเจ้าเนาะเขตบ้านพอท่านวันนี้แม่เจ้าเปนไปอยใช้ยาบ้านนี่ไปู้น้ำมาหาเ<อ>มหาเม์ม่พมือนั่นาพาปัวพาปัวนั่น ตีหัวไปอีกมือนานตัดมออีกคมอบางยาวๆหนึ่งแต่ก็ไม่ใส่กันใจในหัวมัน้ยใส่ทางคนขี่อลอืมนั่นบ่แต่ว่าเยตตีวคอยเฉยนนั้นบ่คนดีนะนั่นบ่แม่ดีนะแม่กูขี่อปตายนั่นพอไปขับาปอู่กับในบ้านเลยเบยกัลูกกเชเลยเบยกั

พักซาพี่น้องเนาะสาระที่นี่ลำลาไปก่อนพี่น้องเนาะพี่ควาดประการใดเนาะขอโทษขออภัยทางคนพี่น้องอีซีกันเบอร์สุขูสุขชนนะพี่น้องเด้อเนาะฝากคนไลค์กดแชร์กดติดตามเดีหยังใจแน่พี่น้องเนาะดีมีหยังทุกท่านทุกคนพี่น้องเห็นเนาะสบายดีเด้อพี่น้องเห็เนาะ